โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมนาที NT นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปแจกโค้ด Free Fire นะครับ เนื่องจากเราห่างหายกันไปนานนะครับ คลิปผมไม่ได้ลงช่องนะครับ ผมทำงานนะครับ ผมไม่ว่างนะครับ ผมจะมาแจกโค้ดที่ GM เพิ่งขายใหม่ๆนะครับ ผมทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เป็นโค้ดใหม่ GM นะครับ แล้วก็ผมก็วันนี้จะมาแจกเพชรนะครับ แล้วก็โค้ด XM8 นะครับ โค้ด Free Fire โค้ดสกายชมพูนะครับ แล้วก็ตัวละคร ALOK นะครับ นี่นะครับ เราไปดูเพชรก่อนเลยนะครับ ผมจะแจกเพชรนะครับ เพชร 699 บาทนะครับ 2,180 เพชรนะครับ เพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ และคอมเมนต์ UD เกมมาชื่อเฟซนะครับ ใครไม่ทำตามกติกาถือว่าหมดสิทธิ์นะครับ 699 บาท 2,180 เพชรนะครับ ผมแจก 1 รางวัลเท่านั้นนะครับ ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ บอกเหตุผลที่อยากได้ไว้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ เราจะมาดูตรงสกินปืนก่อนนะครับ นี่นะครับ สกินปืนก็เป็นสกินปืน เป็นสกินปืนนี้นะครับ XM8 นะครับ เป็นสกินปืนที่ผมจะหาก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นสกินปืนอย่างนี้นะครับ เป็นสกินลายสีชมพูนะครับ ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะครับ ในกล่องนี้นะครับ จะมี M14 ถาวรนะครับ และ XM8 และ UMP และ M60 นะครับ อัตราในการยิง 2 หมดนะครับ ลบแมกกาซีน 1 นะครับ นี่นะครับ มีสิทธิ์ได้ถาวรหลายปืนมากเลยนะครับ กล่อง 35 เพชรนะครับ ผมแจก 20 กล่องนะครับ แจก 3 รางวัลนะครับ กติกานะครับ กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ UD เกมมาชื่อเฟซนะครับ และเหตุผลที่อยากได้ของตัวเองนะครับ ใครไม่ทำตามถือว่าหมดสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ก็หมดไปนะครับ XM8 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูของในร้านค้าใหม่กันนะครับ นี่นะครับเขาก็เป็นกล่องสุ่ม นี่นะครับ กล่องสุ่มชุดเทคโนนะครับ ชุดเทคโนใหม่นะครับ เราไม่มีเกลือแน่นอนครับ เราเอาไปแลกได้ในกิจกรรมนะครับ แลกง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่ม นี่นะครับ ชุดเท่ๆนะครับ เป็นพวกชุดมาชุดเนี้ยครับ ผมอ่านก่อนนะ มอติสนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกล่อง30เพชรเองนะครับ ถูกๆง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็น M60 นะครับ M60 สวยมากนะครับ ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ นี่นะครับ วิธีการแลกนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะแลกได้แล้วนะครับ ผมสุ่มอีกไม่กี่ทีผมก็แลกได้นะครับ ผมสุ่มไปผมได้แต่อันนี้นะครับ แต่เราไม่มีเกลือแน่นอนครับเราสามารถมาแลกได้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละคร ALOK กันนะครับ เป็นตัวละครนะครับ เป็นเซตทั้งเซตนะครับ เป็นเซตทั้งเซตนะครับ 1,999 เพชรนะครับ ผมแจก 1 รางวัลเท่านั้นนะครับ เซตนี้นะครับ มีทั้งแว่นนะครับ และเสื้อนะครับ และกางเกงและรองเท้านะครับ แล้วก็ตัวละครตัวหนึ่งครับ และได้เป็นเวล4ได้เลยนะครับ ได้ไปแล้วได้เวล4เลยนะครับ เป็นบัตรอัพตัวละครนะครับ 1,099 1,999 เพชรนะครับ 1 รางวัลเท่านั้น ใครอยากได้นะครับ กดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์อยู่ในเกมมาชื่อเฟซนะครับและเหตุผลที่อยากได้มานะครับเหตุผลไหนดีผมจะเอาเหตุผลนั้นนะครับ ก็อย่าลืมตามกติกานะครับคลิปนี้ขอจบกันไปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ